อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอาพี่น้องไอ้คลิปนี้เลยเราจะมาอัปเดตกันพี่น้อง อัปเดตไอ้ข้าวที่ผมตัดเมื่อไอ้ สามสิบสิงหานะพี่น้อง ไอ้วันนี้ก็วันที่หนึ่งกันยายนแล้วนะพี่น้อง อืมนี่ผมสิถ่ายให้เบิ่ง นี่พี่น้องผ่านไปสองวัน ผ่านไปสองวันนี่ ต้นข้าวเนี่ยสูงขึ้นเกือบจะเป็นคืบแล้วเนี่ย ประมาณนี้แล้วนี่เห็นบ่ ผมตัดตรงนี้เนาะ ต้นข้าวมันก็ยังน้อยๆอยู่พี่น้อง <coughs> นี่เห็นบ่ ต้นข้าวก็ยังเล็กๆอยู่ <coughs> นี่ ยังเล็กๆอยู่เลยนี่ อืม ถึงมันจะเป็นเดือนกันยาแล้วก็ตามมันก็ยังเล็กอยู่นะพี่น้องเพราะว่าอย่างวะติ เพราะว่ามันไม่มีน้ำพี่น้อง อืมมันไม่มีน้ำมันเพิ่งจะมีนี่แหละ มันเพิ่งจะมีเมื่อวันที่สามสิบพี่น้องสามสิบกันเอ้ยสามสิบสิงหาพี่น้อง อืม <coughs> พอมีปุ๊บผมก็ ว้าวเลยแหล้วเนาะอืมเพราะว่ามันมีน้ำแล้วเราก็ตัดไปเลยพี่น้อง นี่ ตัดไปเลยถ้ามีน้ำนะพี่น้องเน้นย้ำเสมอ คือตัดใบข้าวนี่นาจะต้องมีน้ำพี่น้องอืม เพราะว่าเพราะว่าไอ้นามีน้ำนี่ข้าวมันจะพุ่งไวมากนะพี่น้อง เออคือ เราไม่ต้องกังวลหรอกว่าโอ้ตัดเดือนกันยาแล้วข้าวมันจะโตทันไหมเนาะ ไงพี่น้องโตทันแน่นอนอืม ถ้านามีน้ำนะ อืมเน้นย้ำคือนาต้องมีน้ำนะ คือแต่ถ้านาไม่มีน้ำนี่แล้วเราไปตัดมันก็เหมือนเดิมพี่น้องมันก็เฉื่อยเอื่อยมันมันข้าวมันไม่ค่อยพุ่งมันไม่ค่อยเจริญเติบโตพี่น้องอืม ถ้านามีน้ำมาเราใส่ปุ๋ยหว่านไปก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ตัดนี่โอ้ยข้าวนี่พุ่งดีมากพี่น้อง อืมแล้วเออแล้วเออ <coughs> เดือนใน ปลายสิงหาต้นกันยานี่อันนี้มันต้นกันยาแล้วเนาะเออคือพวกหญ้านี่พี่น้อง ตัดถ้าเราตัดช่วงนี้เนี่ยหญ้ามันจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะพี่น้อง อืมเพราะว่าหญ้ามันแก่แล้วพี่น้องหญ้ามันแก่แล้ว เฮาตัดไปมันก็ตายเลยแหละ อืม ก็คือที่เหมือนที่ผมบอกกันแหละคือเดือนกันยาต้นเดือนกันยานี่ ถ้าใครจะตัดเนี่ยผมให้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นพี่น้องแนะนำเฉพาะในกรณีที่จำเป็น อืมถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตัดพี่น้อง มันจำเป็นแนวไหนวะที ก็คือ ก็เหมือนที่ผมพูดนั่นแหละมันไม่มีน้ำเลยนะตั้งแต่หว่านมานะมันไม่มีน้ำเลยนะแล้วทีนี้หญ้ามันก็ขึ้นเต็มนะพี่น้อง หญ้ามันขึ้นเต็มเลยนะ อืม เฮ็ดแนวไหนหญ้ามันขึ้นเต็มบ่ติบางคนก็ไอ้ไปสอยๆแต่ยอดยอดมัน คือแบบนั้นเนี่ยมันผมว่า มันยังไงล่ะมันมันกำจัดมันไม่ใช่กำจัดหญ้าอะไรพี่น้องอันนี้มัน ถ้าตัดแต่ปลายปลายยอดยอดมันมันก็เหมือนเดิมนะพี่น้อง อืมผมแนะนำว่า ให้ดูที่ต้นข้าวเราเลยพี่น้องเดือนกันยานี่นะไอ้ต้นเดือนกันยานี่นะให้ดูที่ต้นข้าวเราเป็นหลักเลยถ้าสมมุติถ้าต้นข้าวเรายังแบนอยู่ยังเล็กอยู่เนี่ย <coughs> คือยังอันนี้นี่เห็นบ่นี่ อันนี้ต้นเดือนกันยามันยังก็ยังแบนอยู่ยังเล็กๆอยู่เลยนี่เห็นบ่ นี่เราก็ตัดได้เลยนี่ตัดต่ำได้เลยเหมือนที่ผมตัดเนี่ย อืมแต่อันนี้มันมันอยู่ริมริมนาริมคันแทนะมันก็เลยสูงหน่อยแต่ตามหลักแล้วนี่ก็ตัดประมาณนี้ได้เลยเนี่ยครึ่งหนึ่งได้ได้เลยนะเนี่ย อืม <coughs> ถามว่าไอ้ ข้าวนี่ถ้าเราตัดเดือนกันยานี่ มันจะยืดระยะเวลาออกไปไหม คือว่าไงคือมันจะเลื่อนตั้งท้องออกไปไหน มันก็อาจจะเลื่อน ออกไปหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ก็แต่ก็ไม่ห่างกันมาก เลื่อนออกไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะพี่น้อง บ่อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สี่ห้า วันน่ะ เออสมมติว่า เราเก็บเกี่ยวประมาณวันที่ไอ เอ้ยเราข้าวมันจะออกรวงข้าวมันจะออกรวงประมาณวันที่ สิบห้าแม่นบ่ประมาณสิบห้าไอ้ตุลาแม่นบ่ถ้าเราตัดเนี่ย มันก็จะเลื่อนออกรวงไปประมาณสักสี่ห้าวันนะพี่น้องอืมประมาณก็จะออกประมาณสักยี่สิบตุลา แต่มันก็ต่างกันไม่มากหรอกพี่น้องมันก็เลื่อนออกไปนิดนึงอืม ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยรับรวงก็ เราก็เลื่อนออกไปหน่อยนึงสมมุติเราตัดไอ้ต้นเดือนกันยาแม่นบ่ เราก็เลื่อนออกไปใส่ปุ๋ยสักประมาณสักวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกกันยานะพี่น้องอืมประมาณสักปลายเดือนนี้เนี่ยปลายเดือนกันยาเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ยรับรวง อืมคือ ข้าวนี่ ไม่ถึงเดือนหรอกพี่น้อง ถ้าถ้านามีน้ำนะไม่ถึงเดือนหรอกมันก็เต็มหมดแล้วนะใบมันเขียวมันสร้างลำต้นอะไรได้หมดแล้ว อืมถ้านามีน้ำนะ อืมแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเร่งไปหน่อย อืม ข้าวนี่มันยังไงมันก็ทันพี่น้องยังไงมันก็ทัน อืมแต่คือเราต้อง พิถีพิถันบำรุงให้ดีหน่อยพี่น้องน้ำนี่อย่าให้ขาดพี่น้องน้ำนี่อย่าให้ขาดเลยนะ เลาะเบิงคันแท่นี่พี่น้องเลาะเบิงคันแท่หม่องใดมันมีหม่องหัวหม่องอันนั้นก็ไปปิดไว้คือพยายามอย่าให้น้ำมันแห้งนะพี่น้อง อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบพี่น้องเราต้องให้ความสำคัญมากเลยนะถ้าเราตัดข้าวเดือนกันยานี่นะเราต้องแบบดูแลให้ดีนะพี่น้องประคบประงมนะ อืมห้ามผิดพลาดเด็ดขาดเลยนะ ถ้าสมมุติว่าผิดพลาดพวกไอ้ หรือไอ้พวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรน้ำแห้งปุ๊บนี่ ไม่มันก็ข้าวมันก็จะรั้งนะมันก็จะโตช้าหน่อยนะพี่น้อง อืม แต่ยังไงมันก็ยังไงมันก็ดีกว่าไม่ตัดนะพี่น้อง อืม ผมผมกล้าพูดเลย ยังไงก็ดีกว่าไม่ตัดนะเพราะว่าถ้าไม่ตัดนี่ อาจจะอาจจะไม่ได้เกี่ยวซะด้วยซ้ำอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าหญ้าน่ะหญ้าน่ะถ้ามันขึ้นถ้ามันแก่แล้วปุ๊บอ่ะเดือนตุลานี่มันล้มเลยนะพี่น้อง มันสิล้มทับเข่าไปเลยนะเข่าน่ะสินอนแอดแลดไปเลยเด้ เออมันจะล้มเลยนะเออมันจะไม่ได้เกี่ยวเลยแหละนี่ถึงเราตัดอย่างเงี้ยมันยังไงมันก็ได้เกี่ยวพี่น้อง ยังไงมันก็ได้เกี่ยวแน่นอนพี่น้อง ถ้านามีน้ำ อืม เต็มที่เลยนะพี่น้องสำหรับใครที่จะตัดข้าวในเดือนกันยานี่นะผมให้เต็มที่พี่น้องไม่เกินวันที่สิบห้ากันยายนพี่น้อง ไม่เกินวันที่สิบห้ากันยายนนี่ตัดได้เลย อืมจากไอ้ต้นเดือนไปถึงวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ยช่วงนี้พี่น้องเร่งตัดเลยพี่น้อง เร่งตัดเลย ได้เกี่ยวแน่นอนเพราะไอ้หยังวะติ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วพี่น้องผมเคยทำมาแล้ว อืมบอแมนไม่ใช่ว่าผมจะมาพูดลอยๆนะพี่น้องคือที่ผมพูดมาที่ผมเล่ามาเนี่ยคือผมเล่าจากประสบการณ์พี่น้องจากประสบการณ์ของผม อืมก็ก็เลยมาแชร์ให้พี่น้องฟัง สำหรับใครที่ถามมาบอกว่าเดือนกันยาตัดได้ไหมตัดแต่ยอดยอดได้ไหมหรือหรือตัดอะไรยังไง อืมผมแนะนำว่าถ้าต้นข้าวยังแบนอยู่เนี่ยตัดต่ำได้เลยพี่น้อง อืมแล้วก็ใส่ปุ๋ยอัดเร่งเลย อืมว่าง่ายคือมันเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบพี่น้องอะ อะไรก็ฟ้าวๆเลยพี่น้องถ้านาใครมีน้ำก็รีบเลยพี่น้องแต่ถ้านาใครยังไม่มีน้ำก็รอก่อนพี่น้องรอก่อนอืมเดี๋ยวฝนมันมาพี่น้อง อืมแต่อย่าให้เกินวันที่สิบห้ากันยานะพี่น้อง ถ้าสิบห้ากันยาแล้วนี่ผม ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนั่นแหละไม่แนะนำให้ตัดแล้วถ้าเลยสิบห้ากันยาไปอ่ะ อืม อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำมีละพี่น้องเออไว้เจอกันคลิปหน้าพี่ครับผม อืมคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละโอ้ยลิ้นกันพันกันเนาะโอ้